เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม FiveM แล้ววันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่อยากจะนำเสนอมากๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพามาลง mod ภาพสวยของ FiveM กันนะครับผมซึ่งเป็น mod ภาพสวยที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับเพราะว่า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยเป็น mod ที่แบบว่าภาพแม่งโคตรสวยนะครับแล้วก็ไม่ได้สวยอย่างเดียวคือรายละเอียดมันดีด้วยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวพามาดูตัวถนนนะครับตัวถนนเนี่ยใช้ร่วมกับตัวถนน สี่ เค นะครับมันก็เลยให้ภาพออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นภาพใน FiveM ที่ผ่านตัว mod ภาพสวยมานะครับแล้วที่สำคัญนะครับเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยก็สามารถหาโหลดได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมนี่ mod ฟรีนะครับแล้วก็ได้ภาพที่สวยขนาดนี้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยเป็น mod ในตำนานของ จี ที เอ ห้า เลยนะครับนั่นก็คือ mod ภาพสวย Redux นั่นเองนะครับผมแหมเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยพูดชื่อไปแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะอ๋อกันแล้วนะครับตอนที่ mod ตัวนี้ออกมาเนี่ยทุกคนฮือฮากันมากเลยนะครับผมเป็น mod ภาพสวยที่แบบเปิดตัวออกมาได้อย่างอลังการนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้กันว่ามันมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมบ้างนะครับทุกคนลองสังเกตดูนะครับที่ผมมายืนอยู่แบบนี้เนี่ยคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสีของตัว จี ที เอ ห้า เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับพวกสีพวกโทนเนี่ยสีดูเข้มขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็มี contrast ที่มากขึ้นนะครับผมสมมุติเพื่อนๆขับรถมาเนี่ยแล้วแสงอาทิตย์เนี่ยมันส่องมาโดนรถเราเนี่ยมันก็จะมีความเข้มอ่อนต่างกันไปในแต่ละจุดที่พระอาทิตย์ส่องนะครับผมนี่นะครับเจ้าตัว mod ตัวนี้ก็มีรายละเอียดที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวเราเอารถออกไปขับเล่นกันดูนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับทุกคน อ่านี่นี่ครับนี่ก็จะเป็นตัวถนนแบบ สี่ เค ที่ผมเอามาลงพ่วงเข้ามาด้วยนะครับผม เห็นไหมตอนนี้คือแบบโคตรสวยเลยอ่ะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่โดนแสงอาทิตย์นะแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นฝั่งที่โดนเงาสีมันก็จะเข้มขึ้นนะครับส่วนฝั่งนี้เนี่ยสีมันก็จะสว่างคือดีมากๆเลยคือโคตรสวยอ่ะตัวนี้เนี่ยใครที่แบบอยากได้ mod ภาพสวยที่แบบว่าไม่ได้มีดีแค่เรื่องสีสดนะครับผมก็แนะนำ mod ภาพสวยตัวนี้นะครับสามารถเอามาใช้เป็น mod ภาพสวยตัวหลักของเพื่อนๆได้เลยนะครับ พวกดอกไม้กับต้นหญ้าเนี่ยผมลงมาเป็นแบบความละเอียดระดับ ห้า เค นะครับใครที่อยากได้พวกต้นไม้กับดอกหญ้าสวยๆแบบนี้ในตัวเกม FiveM ของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมสอนลงพวกต้นหญ้าแล้วก็ดอกไม้ได้นะครับ นี่คือแบบสวยมากทุกคนดูเนี่ย ใครที่เบื่อ mod ภาพสวยที่เป็นแค่การปรับสีให้เข้มขึ้นนะครับโดยที่รายละเอียดในตัวเกมมันยังเหมือนเดิมเนี่ยผมก็แนะนำ mod ตัวนี้นะครับเพราะว่า mod ตัวนี้เนี่ยมันสวยจริงๆเนี่ยทุกคนดูนอกจากสีมันจะเข้มแล้วนะครับในเรื่องของแสงเงาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมถึงแม้ว่าการสะท้อนแสงเนี่ยมันจะไม่ได้ดีเท่าตัว เอ็น วี อี แต่นี่ก็อย่าลืมนะครับว่ามันเป็น mod ภาพสวยตัวฟรีทำได้ขนาดนี้เนี่ยผมว่าเกินหน้าเกินตา mod ภาพสวยที่มันแบบแค่ปรับสีปรับความสดไปเยอะเลยนะครับผมนี่แล้วหลังจากที่เราขับมาสักพักนึงเนี่ยทุกคนเริ่มสังเกตเห็นถึงความแตกต่างอะไรไปหรือยังครับทุกคนดูดีๆนะครับบนท้องฟ้าคือแบบ นั่นแหละครับทุกคนเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนท้องฟ้าด้วยนะครับทุกคนนี่คือเมฆที่ทุกคนเห็นอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยไม่ได้เป็นเมฆที่อยู่ในตัวเกมปกตินะครับจะเป็นเมฆที่ mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยเพิ่มเข้าไปในตัวเกมด้วยเออเนี่ยทุกคนดูซึ่งมันมีเมฆหลายแบบมากนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนไปในแต่ละครั้งนะครับผมเออสภาพอากาศเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้เป็นสภาพอากาศอย่างอื่นดูนะครับอันนี้คือสภาพอากาศแบบแดดจ้านะครับเดี๋ยวผมจะปรับสภาพอากาศเป็นแบบอากาศปลอดโปร่งอะโล่งๆสีมันก็จะสว่างขึ้นนะครับเมฆบนท้องฟ้าเนี่ยก็จะหายไปพอสมควรแล้วก็อันนี้จะเป็นสภาพอากาศแบบ neutral นะครับมันก็จะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับพร้อมกับแดดออกแล้วมันก็จะมีเมฆเต็มท้องฟ้าเลยนะครับทุกคนนี่นะครับ คือถ้าพูดถึง mod ภาพสวย Redux เนี่ยอย่างแรกที่ผมคิดถึงเลยก็จะเป็นในเรื่องของก้อนเมฆนะครับท้องฟ้าของเจ้า mod ภาพสวยตัวนี้เนี่ยคือทำออกมาได้สุดยอดมากนะครับทุกคนโคตรชอบอ่ะต่อมาก็จะเป็นสภาพอากาศแบบ smog นะครับ smog เนี่ยก็จะเป็นแบบหมอกลงนะครับแล้วถ้าเป็น foggy เนี่ยจะเป็นแบบหมอกจัดเลยในเรื่องของสภาพอากาศที่เป็นหมอกเนี่ยส่วนตัวผมชอบของ เอ็น วี อี มากกว่านะครับผมรู้สึกว่า เอ็น วี อี เนี่ยเขาทำหมอกออกมาได้สวยกว่านะครับผมต่อมามาดูกันที่สภาพอากาศแบบเมฆจัดกันบ้างนะครับแบบ cloudy นี่นะครับแบบ cloudy เนี่ยสีมันดูสดใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับสวยดีนะครับต่อมาเป็นสภาพอากาศแบบ overcast นะครับ overcast เนี่ยก็จะหม่นๆนะครับท้องฟ้านี่ก็สีสวยเลยนะครับมีทั้งสีส้มสีเทาสีฟ้าปนกันไปนะครับ clearing เนี่ยก็เป็นสภาพอากาศแบบฝนตกนะครับก็จะมีฝนเริ่มลงเม็ดมาแล้วถ้าทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะครับสภาพอากาศแบบฝนตกของ Redux เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับก็คือแบบมันจะเห็นเม็ดฝนที่ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองปรับเป็น raining ดู นี่นะครับพอเราลองปรับเป็น rain เนี่ยสังเกตว่าบนแอ่งน้ำเนี่ยมันจะมีน้ำขังอยู่เยอะขึ้นนะครับถ้าเป็นตัวเกมปกติเนี่ยน้ำมันจะไม่ขังเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราปรับเป็น thunder เมื่อไหร่เนี่ยคือน้ำท่วมเมืองแน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาปรับเวลากันบ้างนะครับทุกคนเมื่อกี้เราปรับสภาพอากาศไปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ลองมาดูเวลากันบ้างนะครับว่าช่วงเวลาเนี่ยมันมีภาพแล้วก็สีเป็นยังไงกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงเช้านะครับหกโมงเช้าเนี่ยสีมันก็จะเป็นแบบสดมากๆนะครับโคตรจะเข้มเลย พอเริ่มเช้ามาที่เก้าโมงนะครับสีมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับปรับมาที่ตอนเที่ยงนะครับสีก็กำลังดีเลยนะครับค่อนข้างสวยดูได้ไม่ปวดตาพอปรับมาที่ตอนบ่ายนะครับ afternoon อันนี้ก็ค่อนข้างสวยปรับมาที่ afternoon หกโมงเย็นอ่ะสีมันก็จะเริ่มไปใกล้เคียงกับตอนเช้าแล้วนะครับแล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็นช่วงค่ำนะครับท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนสีนะครับกลายไปเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับก็เป็น mod ที่นอกจากจะทำให้ภาพมันดูเข้มขึ้นแล้วมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะนะครับที่เพิ่มเข้ามาในตัวเกม FiveM ของเพื่อนๆนะครับคือมันไม่ได้เป็น mod ภาพสวยสีสดเหมือนที่คนอื่นสอนลงกันนะครับเจ้า mod ตัวนี้คือแบบสวยจริงสวยจังแล้วก็ไม่จกตาด้วยนะครับผมเอาเลยครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วอยากจะลงเจ้า mod ตัวนี้กันแล้วเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ก่อนนะครับแล้วถ้าใครไม่อยากพลาดการสอนลง mod ดีๆแบบนี้ใน FiveM หรือ จี ที เอ ห้า อีกเนี่ยก็รบกวนนะครับกด Subscribe ช่องผมด้วยและเพื่อนๆจะไม่พลาดคอนเทนต์การสอนลง mod แบบนี้อีกในอนาคตนะครับผม เอาเลยครับถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่การลง mod ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน ทีนี้ก่อนที่เราจะลง mod นะครับตัว จี ที เอ ห้า ของเราเนี่ยต้องไม่เคยลง mod ภาพสวยมาก่อนนะครับใครที่เคยลง เอ็น วี อี มาเนี่ยเราต้องใช้ อี เอ็น บี Series ของมันเนี่ยอันนี้ให้เราเคลียร์ไฟล์ตัวเกมให้สะอาดเลยนะครับเพราะว่า Redux เนี่ยมันจะใช้ตัว Reshade นะครับมันใช้ร่วมกันไม่ได้เกมมันอาจจะพังได้เพราะฉะนั้นนะครับใครที่เคยลงตัว อี เอ็น บี Series นะครับใส่เข้ามาในตัว จี ที เอ ห้า นะครับก็ให้ทำการเคลียร์ตัวเกมให้สะอาดก่อนนะครับซึ่งวิธีการเคลียร์ตัวเกมให้สะอาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้ตรงด้านล่าง description นะครับทุกคนแต่ในส่วนของคนที่ลง Reshade ให้กับตัว จี ที เอ ห้า เนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า Redux ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ Reshade นะครับไม่ได้ใช้ตัว อี เอ็น บี Series โอเควิธีการดาวน์โหลดตัว mod นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วตรงด้านล่าง description ก็ให้ทุกคนนะครับกดเข้าไปเลยลิงก์ของ mod เนี่ยจะมีแค่ลิงก์เดียวนะครับผมรวบไฟล์ทุกอย่างที่จำเป็นในการลง mod ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ในไฟล์เดียวแล้วนะครับซึ่งขนาดไฟล์มันเนี่ยก็จะมี สามจุดหนึ่งเก้า กิกะไบต์นะครับก็ต้องใช้เวลาโหลดกันสักพักหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เน็ตไม่แรงมากก็ให้เรานะครับทำการกดปุ่มดาวน์โหลดสีฟ้าๆมาเลยนะครับอ่านี่พอกดไปมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดให้เราทางซ้ายล่างนะครับอันนี้ของเพื่อนเนี่ยน่าจะโหลดเร็วกว่าของผมนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยเน็ตตอนนี้มัน down อยู่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรแต่ก็รอมาโหลดให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันอีกทีนึงนี่นะครับพอมาโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการแตกไฟล์ตัว mod ที่เราโหลดมาเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรอมันแตกไฟล์สักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าขนาดไฟล์เนี่ยมันมีสามกิกกว่าเลยนะเออก็ต้องใช้เวลากันสักพักหนึ่งนะครับผมพอแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาแล้วพอเข้ามานะครับมันก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Redux อยู่อีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับกดเข้าไปทีนี้นะครับมันก็จะมีไฟล์อยู่เยอะเลยนะครับเดี๋ยวทำความเข้าใจก่อนว่าไฟล์ไหนเนี่ยเป็นไฟล์อะไรนะครับมากันที่ไฟล์แรกไฟล์แรกเนี่ยจะเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า Redux นะครับกดเข้าไปมันก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Citizen นะครับไฟล์แรกนะครับก็จะเป็นไฟล์ของ mod ภาพสวยตัวนี้นะครับทุกคนไฟล์ที่สองนะครับไฟล์ road เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ texture ถนน สี่ เค ที่จะเข้ามาแทนที่ถนนธรรมดาในตัวเกมนะครับผมส่วนไฟล์ zip นะครับไฟล์ zip ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Redux หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ จะเป็นไฟล์เดียวกับไฟล์แรกเลยนะครับใครที่ทำไฟล์แรกหายเนี่ยให้เรามาแตกไฟล์ตัวนี้นะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นไฟล์แรกแบบนี้นะครับส่วนไฟล์ที่สี่นะครับ Redux Preset จะเป็นไฟล์ preset ที่เอาไว้ปรับค่าสีต่างๆในเกมนะครับให้มันเข้มขึ้นคมขึ้นสว่างขึ้นนะครับส่วนไฟล์สุดท้ายนะครับ Reshade Setup สี่จุดเก้าจุดหนึ่ง เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ทำให้ FiveM ของเพื่อนๆนะครับสามารถใช้ Reset การปรับค่าสีต่างๆของตัวนี้ได้นะครับทุกคนมาเรามาเริ่มลงกันเลยกดมาที่ตัว Reshade Setup นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาให้เรามากดที่ Click here to select a game and manage Reshade installation นะครับกดเข้าไปแล้วให้เราหาโลโก้ จี ที เอ ห้า นะครับนี่ตรงนี้นะครับมันต้องมีชื่อว่า Grand Theft Auto V และในวงเล็บเนี่ยมันต้องบอกว่าเป็น จี ที เอ ห้า ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับใครที่ไม่ขึ้นเนี่ยให้เรามากด browse ตรงนี้แล้วก็หา จี ที เอ ห้า ที่เราเก็บไว้นะครับทุกคนอ่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนมันก็จะมาขึ้นตรงนี้หมดแล้วแหละนะครับก็ให้เรามาเลือกตัว จี ที เอ ห้า ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับแล้วก็กด use select application ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับให้เรามากด uncheck all ตรงนี้ก่อนแล้วก็กด check all ไปอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นการติ๊กทุกอย่างที่อยู่ในหน้านี้นะครับแล้วก็กดโอเคไป ทีนี้นะครับมันก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดและติดตั้งตัว Reshade นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
Five minutes later.
นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นว่า Reshade Setup was successful เนี่ย แสดงว่า Reshade ที่เราลงไปเนี่ยก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดปิดกากบาทตรงนี้เลยนะครับผม ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัว Redux Preset เนี่ย ให้เราทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็ Copy มาเลย ทีนี้นะครับก็เข้าไปยังตัวไฟล์เกม จี ที เอ ห้า ของเพื่อนๆเลยนะครับผม ย้ำนะครับว่าเป็นตัว จี ที เอ ห้า ไม่ใช่ตัว FiveM นะครับ เพื่อนๆโหลด จี ที เอ ห้า ไว้ที่ไหนเนี่ยก็ให้เข้าไปตรงนั้นเลยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟล์เกม จี ที เอ ห้า ของผมนะครับ เราก็จะทำการกดคลิกขวานะครับ แล้วก็ paste วางตัว Redux Preset ลงไปเลยนะครับ นี่พอวางมาแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในไฟล์เกมของเราแล้วนะครับผม แล้วก็กดพับหน้าจอปิดไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นตัว Road เป็นตัวถนน สี่ เค นั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย ให้เรานะครับมากดคลิกขวาที่เยอรมัน Road ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Copy ทีนี้นะครับก็เปิดตัวโฟลเดอร์ FiveM ของเพื่อนๆขึ้นมาเลยครับ ทีนี้เราจะเข้าไปที่ตัว FiveM แล้วนะ อ่ะนี่ก็จะเป็นตัวไฟล์ของ FiveM ของผมนะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่ FiveM Application Data ตรงนี้นะครับ กดดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ เข้ามาที่โฟลเดอร์ mod ตรงนี้ ใครที่ไม่มีโฟลเดอร์ mod เนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับ โดยการมา new folder ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า mod ลงไปนะครับ แล้วก็เติมตัว s ไปด้วย เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้โฟลเดอร์ mod ขึ้นมาแล้วนะครับทำการดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ mod อ่ะพอดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ไม่มีไฟล์เยอะแยะเหมือนผมแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้จะเป็น mod ที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่ไม่มีก็ไม่ผิดนะครับ กดคลิกขวานะครับ วางตัวถนนที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ลงไปในโฟลเดอร์ mod เลยครับผม อ่ะนี่นะครับตัวถนนที่เราก๊อปมาเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ mod เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับกลับไปที่หน้า FiveM ก่อนอ่ะแล้วเราก็เปิดตัว mod ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ใหม่นะครับ เราจะเหลืออีกไฟล์หนึ่งที่มีชื่อว่า Redux ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไป แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Citizen นะครับ ให้เรามากดคลิกขวาที่โฟลเดอร์ Citizen นะครับ Copy ทีนี้ก็เปิดตัว FiveM ขึ้นมาอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่ FiveM Application Data ตรงนี้นะครับ แล้วให้เราทำการกดคลิกขวานะครับ Paste วางโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Citizen ที่เพิ่งก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ ลงไปในตัว FiveM Application Data เลยครับผม นี่นะครับ พอวางเนี่ยมันจะถามว่าโฟลเดอร์นี้เนี่ยมีอยู่แล้วจะวางทับหรือไม่ ก็ให้เรานะครับกดติ๊กถูกสีเขียวตรงนี้ที่แปลว่าวางทับไปได้เลยนะครับผมอ่ะพอมันวางทับมาเนี่ยก็เป็นอันว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เราลองเข้าเกมไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับพอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตัว Reshade สี่จุดเก้าหนึ่ง เนี่ย install อยู่ทางซ้ายบนนะครับอ่ะถ้าเกมของเพื่อนหลุดนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับของใครที่เพิ่งลงมาครั้งแรกเนี่ยเข้าไปในหน้าเกมเนี่ยมันก็จะหลุดก่อนนะครับครั้งแรกก็ให้เรากดเข้าไปใหม่นะครับนี่นะครับพอเราเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยเกมมันก็จะไม่หลุดแล้วนะครับทีนี้นะครับให้เราสังเกตตรงด้านซ้ายบนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะครับให้ทุกคนนะครับสังเกตด้านซ้ายบนมันจะบอกว่าให้เรา press ปุ่ม Home เพื่อทำการเริ่มการสอนใช้ตัว Reshade นะครับให้ทุกคนกดเปิดปุ่ม Home ขึ้นมาเลย หรือบางคนถ้ามันเป็นปุ่มอื่นนะครับให้เรามาสังเกตตรงที่ตัวอักษรสีขาวๆตรงนี้นะครับสังเกตว่ามันบอกว่าเป็นปุ่มอะไรเราก็กดปุ่มนั้นเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับใครที่เพิ่งลงมาเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Home หมดเลยนะครับก็ให้เรากดเปิดปุ่ม Home ขึ้นมา แล้วมันก็จะขึ้น Reshade ให้เราแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากจะให้มันสอนนะครับให้ทุกคนมากด skip tutorial ตรงนี้นะครับหรือใครที่อยากจะศึกษาตัว Reshade แล้วก็ให้มันสอนก่อนเนี่ยให้ทุกคนมากดปุ่ม continue ตรงนี้นะครับแต่ณที่นี้คือผมใช้เป็นนะครับผมจะไม่ต้องให้มันสอนผมก็จะกด skip tutorial ตรงนี้เลยนะครับโอเคตอนนี้นี่คือภาพมันยังไม่แตกต่างสักเท่าไหร่นะครับให้ทุกคนมาเลือกตรง Reshade Preset ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนหาไฟล์ที่มีชื่อว่า Redux Preset นะครับนี่นะครับทุกคน Redux Preset ที่ผมให้ทุกคนเอาไปวางไว้ในตัวเกม จี ที เอ ห้า นะครับให้ทุกคนนะครับมาเลือกตัว Redux Preset ตรงนี้นะครับกดเลือกไปให้มันมีสีฟ้าค้างอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรามากด Select ที่เป็นติ๊กถูกตรงนี้นะครับกดไป แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะครับแล้วตอนนี้นะครับสังเกตไหมว่าภาพเราเนี่ยสีมันจะเข้มขึ้นตัวอักษรจะคมขึ้นนะครับผมให้เรานะครับลองเข้าไปเล่นในเกมดูว่า mod ภาพสวยแล้วเนี่ยติดหรือยังนะครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างลองเข้าไปดูกันนะครับนี่นะครับพอเราเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยแล้วก็ลองสังเกตถนนของเพื่อนๆดูนะครับว่าลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าถ้าถนนเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็แสดงว่า mod ทุกอย่างที่เราลงไปเนี่ยก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับสภาพอากาศแล้วก็เวลาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะลองปรับเป็นตอนเที่ยงดูโอเคสีสันก็ตรงตามที่ให้ดูกันไปตอนต้นคลิปนะครับแสดงว่า mod ที่เราลงมาเนี่ยก็ติดทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูสภาพอากาศตอนฝนตกหนักกัน โอเคนะครับปกติดีทุกอย่าง เท่านี้นะครับขั้นตอนในการลง mod ภาพสวยของ FiveM ที่แบบว่าสวยจริงสวยจังโคตรสวยแล้วก็สวยแบบไม่จกตานะครับไม่ได้มีดีที่สีสดอย่างเดียวนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้และใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกในอนาคตเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วเอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับผม